สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการรีวิวรถยนต์นะครับ กับช่องรถยนต์อีซูซุป้ายแดงเชียงใหม่เซลล์พี่โต้งจากบริษัทธารา วันนี้ที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ จะเป็นรถรุ่น 4 ประตู Hi-Lander เครื่องยนต์ 2.2 ใหม่ของเรา แต่จะเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นเกรด M นะครับสำหรับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,144,000 บาท สีทุกท่านได้เห็นจะเป็นขาวมุกนะครับสำหรับวันนี้จะมีอะไรสำหรับรุ่นรถยนต์คันนี้บ้าง ไปดูกันในคลิปนะครับ ส่วนของด้านหน้ารถยนต์นะครับที่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับขับขี่ตอนกลางวันนะครับ จะมาเป็นเส้นลาย LED นะครับพร้อมกับจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกัน เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรายังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED นะฮะจะเป็นเส้นสายแบบนี้เลยสำหรับกระจังหน้านะครับ จะออกแบบให้ดู luxury ยิ่งขึ้น ดูเป็นแบบ two-tone ออกแบบด้วยโครเมียม และกระจังหน้าด้านล่างจะเป็นแบบรังผึ้งซึ่งเป็นการรีดอากาศหรือการเอาอากาศเข้าไปในเครื่องยนต์นะครับทำให้เครื่องยนต์ของเราทำงานไม่หนัก และยังไม่พอนะครับ เรายังมาพร้อมกับช่อง Air Curtain หรือ Air Flow ของเรานะครับ เวลาเราวิ่งนะครับรถเราวิ่งไปตัวนี้นะครับ อากาศจะผ่านเข้าไปสู่ช่องตัวนี้ และจะไประบายความร้อนของตัวระบบเบรกรถยนต์ของเรา ที่ออกแบบมาแบบ Aerodynamic นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดู line up ด้านข้างกันบ้างนะครับ และในส่วนของ line up ด้านข้างนะครับ ที่มาพร้อมกับโลโก้สัญลักษณ์ Hi-Lander และยังมาพร้อมกับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะ และก็ยังมีไฟ LED ให้ด้วยที่ตัวกระจกมองข้างนะครับเดี๋ยวไปดูล้อและลายล้อแม็กครับ ยาง Bridgestone Dueler H/T นะครับมาพร้อมกับขนาดยางนะครับ 265 60 R18 เป็นแม็กลาย two-tone ขอบ 18 นิ้วมาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในรถยนต์กันครับ สำหรับ ตัวภายในห้องโดยสารนะที่มาพร้อมกับแผงตกแต่งคอนโซลนะครับที่ออกแบบลาย Miura Design เป็นระบบตัวนี้นะครับจะเป็นบุนุ่ม soft touch นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ นะครับที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ขนาด 9 นิ้วนะยังมาพร้อมกับระบบปรับอากาศแบบแยกอิสระซ้ายขวาเป็นออโต้แยกไปเลยนะครับซ้ายขวาฝั่งผู้โดยสารฝั่งคนขับนะครับและก็ยังมาพร้อมกับช่องจ่ายไฟแบบ USB Type C นะครับเวลาเราชาร์จนะครับเวลาเราชาร์จด้วยสายชาร์จของ Type C บอกได้เลยว่าการชาร์จไฟเสถียรชาร์จไฟแรงชาร์จไฟเร็วแน่นอนนะฮะยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ8 สปีดใหม่ของเราในเครื่องยนต์ 2.2 และยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ไม่ว่าจะเป็นระบบนะครับตัวช่วยออกตัวบนทางลาดชันตัวช่วยลงทางลาดชันนะครับรวมถึงการปิดเปิดสวิตช์นะครับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง 4 จุดด้านหน้าด้านหลังรวมกันนะครับ นะจะมีด้านหน้า 4 ด้านหลัง 4 นะครับยังมาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับตัวนี้นะครับเป็นหนังนะครับเดินด้ายขาวนะครับแบบนี้เลยด้านซ้ายนะฮะจะเป็นตัวสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะฮะในส่วนของด้านขวาจะเป็นสวิตช์นะครับควบคุมตัวระบบหน้าจอนะครับ TFT ขนาดใหญ่ multi display นะฮะตัว 7 นิ้วของเราก็จะควบคุมตัว ระบบ ADAS ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับล็อกความเร็วรถตามคันข้างหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่ง Stop and Go นะครับมีหมดเลยกะระยะได้ 4 จุดนะฮะ ยังมาพร้อมกับตัวเซตเปิดปิดตรงนี้ด้วยนะครับ และยังมาพร้อมกับแผงประตูนะฮะที่เป็น ตัว Central Lock และเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้แบบฝั่งผู้ขับขี่บานเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายรถยนต์กันครับและในส่วนของด้านท้ายรถยนต์นะครับที่มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED ทั้งระบบนะครับจะเป็นไฟ 3 ชั้นแบบ Triple Armor นะเรียงสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมแต่ในส่วนของไฟถอยไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับยังมาพร้อมกับโลโก้ M และเพจตัว 2.2 DDI Max Force ใหม่ของเรานะฮะมาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบ Built-in กันชนท้ายแบบ Built-in ที่ให้ทรงสปอร์ตเท่ๆสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ตัวท็อปสุดในเครื่องยนต์ 2.2 ใหม่ เกียร์ 8 สปีดใหม่ของเรากับเจ้าตัว Isuzu Hi-Lander เกรด M ตัวท็อปนะครับราคาค่าตัวย้ำกันอีกสักหนึ่งรอบอยู่ที่ 144,000 บาท เป็นสีขาวมุกตัวท็อปสุดเลยสำหรับเครื่องยนต์ 2.2 นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ หลังจากรับชมคลิปนี้เสร็จก็สามารถทักเข้ามาสอบถามที่ตรงช่องใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเซลล์พี่โต้งจะทำการติดต่อกลับไปนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับ เป็นรถที่กำลังเตรียมส่งมอบนะฮะ ก็ยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับ หากท่านใดสนอกสนใจแคมเปญรถยนต์อีซูซุสามารถทักมาสอบถาม เช่นเคยกับเซลล์พี่โต้งได้ที่บริษัทธาราอีซูซุสาขาสารภีของเราสำหรับวันนี้พี่โต้งต้องขออนุญาตลาไปก่อน อย่าลืมไปกดถูกใจไปกดติดตามให้กับเซลล์พี่โต้งด้วยนะครับ และท่านจะไม่พลาดแคมเปญและโปรโมชั่นรถยนต์อีซูซุป้ายแดงเซลล์พี่โต้งครับผม สวัสดีครับ